สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเทคนิควิธีการมาฝากกัน อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการ ปิด Add Friend หรือเพิ่มเพื่อนจาก ไลน์ ID นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะไม่สามารถที่จะค้นหา ไลน์ ID เรา ได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการความเป็น ส่วนตัวนะครับ โดยสำหรับจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันได้เลยครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็ให้ทำการ เข้าไปในแอป ไลน์ กันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในแอป ไลน์ นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปที่ Setting นะครับ โดยจะอยู่ทางด้านขวามือ ด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาใน หน้าของ Edit Profile แล้วนะครับ โดยส่วน Edit Profile นะครับ จะอยู่ภายใต้ My Info นะครับ ก็ให้เรา ทำการ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหน้า Edit Profile นะครับ จะเห็นเมนู ที่ว่า Allow Other to add me by ID นะครับ อันเนี้ย ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ติ๊กเอาเครื่องหมาย ถูกออกนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ เมื่อเราติ๊กออกแล้วนะครับ การ เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ID ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ID เราก็จะไม่สามารถที่จะเสิร์ชหา ได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ